ยุบสภา ยุบสภา ยุบสภา
สิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องนั่นคือการยุบสภาอาจารย์คิดว่าเป็นทางออกในปัญหาเฉพาะหน้าไหมคะ
คนในเมืองเนี่ยมีความรู้สึกว่าพวกที่ต่อต้านรัฐประหารเนี่ยเป็นคนในชนบทโง่ถูกซื้อด้วยเงิน คือพูดแล้วไม่อยากบอกว่าต้องขอบคุณคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อาจารย์มองเห็นปรากฏการณ์อะไรในความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงครั้งนี้ สวัสดีค่ะพบกับรายการ Intelligence นะคะสถานการณ์ทางการเมืองไทยมาถึงจุดที่น่าจับตามองค่ะ โดยเฉพาะหลังการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ของนายกรัฐมนตรีกับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงแม้ว่าการเจรจานั้นยังไม่บรรลุผลยังไม่บรรลุข้อตกลงนะคะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันในเรื่องของการยุบสภาแต่ว่ายังหาข้อตกลงเรื่องเงื่อนเวลาไม่ได้นะคะรัฐบาลนั้นเสนอรถแมพ ยุบสภาภายในเก้าเดือนส่วนกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นก็ยังยืนยันข้อเรียกร้องเดิมก็คือให้มีการยุบสภาภายในสิบห้าวันในท่ามกลางการยื่นข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายนั้นนะคะมีนักวิชาการและภาคประชาสังคมออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางทีเดียวค่ะนักวิชาการอย่างดรสุรชาติบำรุงสุขนะคะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเห็นว่าการยุบสภาเป็นทางออกหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยพร้อมกับวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นว่าเป็นการใช้กระบวนการตุลาภิวัตน์กระบวนการเสนาภิวัตน์และสื่อภิวัตน์ค่ะ จนถึงวันนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าการชุมนุมเนี่ยจะยุติลงอย่างไรแต่เราเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์คือนายกรัฐมนตรีรับที่จะเจรจากับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วอาจารย์มองเห็นปรากฏการณ์อะไรในความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงครั้งนี้
คือผมคิดว่า การเมืองไทยรอบนี้ใหม่มากนะคุณจอมพรต้องต้องยอมรับว่า
อืม
เป็นการเมืองชุดใหม่จริงๆคือพูดแล้วไม่อยากบอกว่าต้องขอบคุณคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่ง
ค่ะ
เปิดหน้าใหม่ของการเมืองไทยจริงๆนะครับถ้าไม่มีรัฐประหารปี
อืม
สี่สิบเก้า เนี่ยผมว่าการเมืองไทยไม่เข้าสู่มิติใหม่เท่าไหร่
อืม
นะครับแต่หลังรัฐประหารปี สี่สิบเก้า ในความใหม่เนี่ย เราเห็นชัดเดอะคือเดอะคืออะไรครับยกตัวอย่าง ในอดีตเนี่ยเราเชื่อว่ารัฐประหารเนี่ยทำแล้วเนี่ยคุมการเมืองอยู่ แต่รัฐประหารปี สี่สิบเก้า เนี่ยเป็นอะไรที่คุมไม่อยู่เลยนะคุณ
อืม
นะคุณจงพรลองสังเกตหรือท่านผู้ชมลองสังเกต
ค่ะ
ผมเนี่ยเผอิญอาจจะด้วยความ มีอายุนิดหนึ่งคือวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นการเมืองไทยมาอีกไม่กี่ปีจะเกษียณราชการเนี่ยนะครับ
อาจารย์ผ่านมาแล้วสิบสี่ตุลา
ผมเห็น สิบสี่ ตุลาเนี่ยผมเป็นนิสิตปีหนึ่งนะบอกแล้วรู้ว่าแก่
ค่ะ
<laughs> นะครับเป็นนิสิตปีสี่ตอนปีหนึ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นอาจารย์ตอนอยู่ในเหตุการณ์ปีสามห้า
ค่ะ
ผมเห็นคือเริ่มสนใจการเมืองไทยตั้งแต่รัฐประหารของจอมพลถนอม
อืม
ปีหนึ่งสี่
ค่ะ
พอจอมพลถนอมรัฐประหารเนี่ย นักการเมืองเนี่ยหิ้วกระเป๋ากลับต่างจังหวัด
อืม
นะครับทุกคนไปนั่งรอว่าเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญร่างใหม่เสร็จก็หิ้วกระเป๋าไปหาเสียงชนะก็หิ้วกระเป๋าเข้ากรุงเทพ นะครับแต่พอรอบนี้เนี่ย ผมสังเกตหลังปีสี่เก้าเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า สังคมไทยไม่กลัวรัฐประหารคือทั้งนักการเมืองแล้วก็คน
อืม
นะครับเทียบกับยุคก่อนๆที่ผมเคยเห็นปรากฏการณ์เนี่ยผมว่าต่างเยอะ นะครับผมเปรียบเทียบล้อเล่นๆว่า นักการเมืองไทยหลังรัฐประหารสี่เก้าเนี่ยไม่เก็บกระเป๋ากลับต่างจังหวัด
อืม
นะครับ มากกว่านั้นผมคิดว่าต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหญ่คือปรากฏการณ์ของลุงทองนวมหรืออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ลุงไพรวัลย์นวมทองที่เป็นคนขับแท็กซี่
ลุงไพ ไพวันนวมทองขับแท็กซี่
ค่ะ
นะครับต้องยอมรับจิตใจนะคุณตงพรที่กล้าเอารถแท็กซี่เนี่ย
อืม พุ่งชนรถถัง
พุ่งชนรถถังทำให้ผมนึกถึงปรากฏการณ์การต่อสู้ของ อ่า ผู้คนในฮังการีและในเชโกสโลวาเกียในยุคที่เขาลุกขึ้นสู้กับการที่กองทัพรัสเซียเนี่ยพยายามจะเอารถถังเนี่ย
อืมอืม
เข้าไปยึดปรากแล้วก็ยึดบูดาเปสต์คล้ายกันมากคุณดวงพร
อืม
นะครับเสียดายว่าเราไม่ค่อยรู้สึก นะครับแต่ผมเปิดประเด็นนี้เพื่อ ตอบอย่างเดียวใน เรื่องทั้งหมดก็คือ รัฐประหารสี่เก้าเนี่ยมันก้าวเข้าสู่ช่วงของการเมืองชุดที่ใหม่ที่สุด แล้วในการเมืองชุดนี้เนี่ยไม่มีอะไรเหมือนเก่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอไม่มีอะไรเหมือนเก่าเนี่ยโอกาสที่เป็นความเชื่อดั้งเดิมว่ารัฐประหารเนี่ยจะเป็นกลไกในการควบคุมทางการเมืองนั้นนะ
อืม
มันไม่มีพลัง
ค่ะ
ถ้าคุณตรงพรสังเกตเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมัน ใช้อะไรไม่ได้ พอคนเริ่มไม่กลัวรัฐประหารสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะมีระยะเวลาฮันนีมูนคืออะไรครับคือเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่มีใครกล้าวิจารณ์ทหาร
อืม อืม
ผมเรียกเป็น honeymoon period ของผู้นำทหาร
ค่ะ อืม
แต่หลังรัฐประหารปีสี่เก้าคือรัฐประหารไม่นานปุ๊บ คนเริ่มวิจารณ์เลย ทั้งในเว็บและนอกเว็บ
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะยังไม่เกิดอย่างเดียวคือไม่เกิดกระบวนการต่อต้านรัฐประหารที่
อืม
ใหญ่ นะครับแต่คนเริ่มวิจารณ์คนไม่กลัว
อืม
นะครับพอเป็นอย่างนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าถ้ากลไกนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยแล้วถ้าการต่อสู้ทางการเมืองมันเดินต่อเนี่ยจะใช้กลไกอะไร ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคำตอบมันไปออกที่สถาบันของฝ่ายตุลาการ
ตุลาการ ค่ะ
ก็เราอย่างที่เรารับทราบ
ค่ะ
กระบวนการตุลาการภิวัตน์
อืม
นะครับโดยตัวภาษาเนี่ยนักวิชาการที่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาใช้ในยุคแรกเนี่ย ผมไม่อยากพูดนะเดี๋ยวเหมือนกับวิจารณ์เพื่อนนักวิชาการด้วยกันแต่ผมเข้าใจว่าเป็นการใช้อย่างบิดเบือน
อืม อืม
นะครับเพราะโดยตัวภาษาเนี่ยคำว่าตุลาการภิวัตน์เนี่ยคือการที่สถาบันตุลาการเนี่ยตัดสินใจ เข้ามามีบทบาททางการเมืองเพื่อพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ไม่ใช่การขยายบทบาททางการเมืองเพื่อใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
ในการทำลายกลุ่มหรือองค์กรทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่เผอิญโชคดีว่า ฝ่ายที่ใช้ กลไกพวกนี้เนี่ยมีนักวิชาการบางส่วนที่สร้าง
อืม
วาทกรรมในเชิงภาษาออกมา
อืม
ตุลาการภิวัตน์คนก็เลยเหมือนกับเคลิ้มว่าเอ๊ะถ้าใช้กลไกของสถาบันตุลาการเนี่ยก็น่าจะเป็นธรรมแล้วล่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าบริหารก็ไม่ได้และนิติบัญญัติก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเหลือที่พึ่งสุดท้าย
นี่ก็ไม่ได้แล้วก็ใช้ใช้ของ ที่พึ่งสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นกลไกที่เป็นธรรมด้วย นะครับแต่ถ้าเราสังเกตเนี่ยผมเลยเรียกคู่กันว่า พอเครื่องมือเดิมรัฐประหารใช้ไม่ได้เนี่ยใช้ตุลาการภิวัตน์และถ้าเราสังเกตต่อ ระยะหลังการใช้เครื่องมือทหารเนี่ยผมเรียกเป็นเสนาภิวัตน์
อืม
เสนาภิวัตน์คืออะไรครับเครื่องมือถูกใช้ไม่ใช่ผ่านรูปของการรัฐประหาร แต่ใช้ในรูปของการใช้อำนาจทางทหารเนี่ยไปกดดันทางการเมือง นะครับพูดง่ายๆคือหลังรัฐประหารสี่เก้า เครื่องมือไม่ใช่รัฐประหารแบบเดิม
อืม
แต่มีทั้งตุลาการภิวัตน์นะครับซึ่งอาศัยกลไกของสถาบันตุลาการเนี่ยในการขับเคลื่อนทางการเมืองหรือใช้ในการ
ค่ะ
จัดการทางการเมือง อีกด้านหนึ่งใช้ทหารแต่ก็ไม่ยึด
อืม
เพราะรู้ว่ายึดแล้วมีตัวแบบและบทเรียนจากปัญหาปีสี่เก้าก็ใช้ในความหมายของการสร้างแรงกดดันทางการเมืองซึ่งผมเรียกว่าเสนาภิวัตน์
อืม
เราอาจจะต้องขอพูดโยงไปถึงวิชาชีพของคุณตวงพร
ค่ะ
สื่อภิวัตน์
อืม
นะครับนอกจากใช้กลไกสองส่วนแล้วยังดึงเอาสื่อกระแสหลักอีกส่วนหนึ่งเข้ามาเป็นฐานในการสร้างความชอบธรรมและในการสร้างภาพว่ากระบวนการทั้งสองส่วนนั้นมีความชอบธรรมในการดำเนินการอย่างที่พวกเขาต้องการ เพราะฉะนั้นในการเปิด กลไกใหม่ๆหรือลักษณะของงานการเมืองใหม่ๆอย่างนี้ เรา เราต้องยอมรับว่ามันเป็นมิติใหม่มาก
อืม
แต่ในขณะที่เปิดเนี่ยต้องยอมรับเหมือนกันว่า ผลพวงจากการรัฐประหารเนี่ย เป็นความน่าสนใจสำหรับผมคือเป็นรัฐประหารที่คนรู้สึกมาก รู้สึกมากในความหมายคือคนที่เชียร์ก็เชียร์เยอะ
อืม
คนที่ไม่เอาก็ไม่เอาหนัก
ค่ะ
นะครับกลุ่มเชียร์นี่ไม่ต้องพูดเลยถึงขนาดมีนักวิชาการออกมาพูดเชียร์รัฐประหาร
อืม
ผมอยากจะพูดว่าพวกนี้ถ้าเป็นพระเนี่ยก็คือ ศีลขาด วันนี้เนี่ยเราเห็นอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าปกติใน แวดวงในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าที่ไหนทั่วโลกเนี่ยเขาถือว่าเป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ของเสรีนิยม
อืม
แต่ถ้าเชียร์รัฐประหารเนี่ยตอบได้อย่างเดียวนะมันขวาสุดขวาสุดโต่ง นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งใน